แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมซุปเปอร์บีเดชเพชรสีทองครับ
วันนี้เจอใครครับ
ปิ่นสยามครับ
เคยชกกันก่อนไหม
เคยครับ
เคยชนะเข้ามานี่
ครับ
วันนั้นชกที่ไหนที่นี่ป่ะ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ต่อยสี่สิบครึ่งครับ
วันนี้เท่าไหร่
สี่สิบสองครึ่งครับ
ก็เวทขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งเวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
เมื่อเช้ามาสอบเป็นไงบ้าง
เกินเจ็ดขีดครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยนะซ้อมอยู่กับ
ค่ายเดชเพชรสีทองครับ
กี่วันรอบนี้
อาทิตย์เดียวครับ
เราเป็นมวยสไตล์
เข่าครับ
มวยเข่าคู่ต่อสู้ชกมาแล้วเขาเป็นมวยยังไง
ต่อยหมัดแล้วก็เตะครับ
เออเราก็เห็นหมดแล้วเราเคยเคยชกมาแล้วรู้นะเขามีอะไรพิเศษไหมของของคู่ต่อสู้เนี่ย
ก็เตะครับ
ของเรานี่ก็เอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็ เดิน เหมือนเดิม
ทุกอย่างร่างกายร่างกายคิดว่าปึ๊กไหมวะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ปึ๊กนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุ
สิบห้าครับ
นี่ชกมวยมาเกินร้อยถึงร้อยไหม
ไม่ถึง
ห้าสิบน่าจะมีนะมันนงมันนอกชกเมืองกรุงกี่ไฟต์ละ
ประมาณ ห้าไฟหกไฟครับ
ห้าไฟหกไฟต์นะเวทีนี้มาหลายครั้งแล้วนะชินสนามเลยนะ
ครับ
อ่ะผลงานล่าสุดเป็นไง
แพ้คะแนนเหนือธรณีชห้าพยัคฆ์ครับ
ที่ไหนที่
ที่นี่ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
ชนะหมดเลย
ชนะหมดเลยนะวันนี้เวทใหญ่ขึ้นมานิดนึง ต้องคุมไหมเรื่องเวทนี้ นิดนึง
คุม
สักสามโลได้ไหม
ไฟนี้ลดเกือบเกือบห้าโล
เกือบเกือบห้าโลแต่เรี่ยวแรงไม่น่าจะมีปัญหามั้ง
ไม่มี
อายุปีนี้อีกทีนึง
สิบห้าครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครราชสีมา
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
ฝากนครราชสีมาเชียร์ผมนะครับวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับผม แนะนำตัวครับ
ปิดสยามเอเคห้าพยัคฆ์มวยไทย
วันนี้เราเจอใครอ่ะ
ซุปเปอร์บีครับผม
เป็นซุปเปอร์บีวันนี้พิกัดเท่าไหร่
สี่สองครึ่งครับ
ไปเช้าไปยังเหยียบแต่ช่างมันไง
พอดีครับผม
ผ่านเราซ้อมอยู่ที่
เอเคห้าพยัคฆ์มวยไทย
ที่ที่แถวไหนแถว
ชลบุรีดอนหัวล่อครับ
ชลบุรีกี่วันรอบนี้
ก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับ
ได้นะเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็ฝีมือเข่าได้หมดครับ
คู่ต่อสู้เห็นคลิปเขาไหม
ก็เคยต่อยมา
เคยต่อยมากี่ไฟต์
ครั้งเดียว
เป็นไงผลงาน
แพ้ไปครับ
วันนั้นแพ้เพราะอะไรแพ้มันหมดแรงหรือแพ้เหลี่ยมแพ้ทรงหรือว่าแพ้ไง
แพ้แรงหน่อยครับ
แพ้แรงวันนั้นซ้อมน้อยแต่วันนี้น่าจะซ้อมดีกว่าวันวันนั้นนะ
เต็มที่ครับ
เขาเขามีอะไรบ้างเขามีอะไรที่ว่าพิเศษที่เรา
เข่าครับผม
เข่าของเราเอาอะไรไปสู้เข่าวันนี้
เอ่อดักเตะครับ
ดักเตะดักแทง
ครับผม
วนอะไรประมาณนี้นะ
เข่า
เราได้เปรียบอะไรก็บ้าง
ก็ เสียเปรียบรูปร่าง
เสียเปรียบรูปร่างแต่น้ำหนักเท่ากันนะ
ครับ
ว่าเช้ามาเกินนิดหน่อยก็คือพอดีเลย
พอดีเลยครับ
พอดีนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับปิดสยามเอเคห้าพยัคฆ์มวยไทยครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายสวัสดีครับ